ขาดเขา เราก็อยู่ได้ เพราะไม่มีใครเป็นลมหายใจให้กันและกัน เกินเหนี่ยวรั้งได้ ทางใครทางมัน ชีวิตคนเราแสนสั้น ก็ต้องจากกันอยู่ดี ขาดเขา เรายังไม่ตาย ยังอยู่สบายมีลมหายใจตราบจนตอนนี้ เสียใจอยู่บ้าง ก็เป็นบางที ผ่านไปไม่นานชั่วปี แผลใจของใครบรรเทา ใครที่ไหนไม่เคยเจ็บปวด เรารวดปวดใจเปลี่ยวเหงา ทำใจเสียบ้าง บางครั้งทนเอา คิดว่าถึงครากรรมเก่า รุมเราเอาคืน ขาดเราเขาก็อยู่ดี เขามีวิธีกำหนดชีวิตเส้นทางยันยืน ผ่านพ้นไปได้ ชั่วฝันแล้วตื่น เหตุใดมามัวสะอื้น กล้ำกลืนฝืนจมตรมตรอม